สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 27 มิถุนายน 65 เนาะ ลาวพัฒนา ลาวเฉพาะกิจ ลาวสามัคคี เราใส่ไว้ด้วยกันนะ ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 5 นะคะ ตัวรองก็คือ 1 กับ 9 เนาะ 3 ก็ 3 1 3 3 3 5 3 6 3 9 5 1 5 2 5 3 5 5 5 9 1 ก็ 1 0 1 1 1 3 1 5 1 6 1 9 9 ก็ 9 0 9 2 9 3 9 5 9 7 3 ตัวก็ 3 5 5 3 5 1 5 1 9 3 1 9 1 1 3 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ หรือจะจับคู่ซื้อนี่ 3 1 1 3 3 5 5 3 3 9 9 3 1 5 5 1 9 1 1 9 9 5 5 9 นะ ง่ายๆสั้นๆเนาะ ต่อไปเราเฉพาะกิจ ตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 ตัวรองก็คือ 7 กับ 0 6 0 6 3 6 5 6 7 6 8 6 9 9 0 9 1 9 3 9 5 9 6 9 7 7 0 7 3 7 6 7 8 7 9 0 ก็ 0 0 0 1 0 3 0 4 0 6 0 9 3 ตัวก็ 0 0 1 9 6 1 6 7 9 4 9 6 6 1 8 หรือจะจับคู่กับตรงนี้ 6 0 0 6 6 7 7 6 6 9 9 6 9 0 0 9 9 7 7 9 7 0 0 7 เนาะ ต่อไปลาวสามัคคี ตัวเด่นก็คือ 9 กับ 7 ตัวรองก็คือ 0 กับ 4 9 0 9 2 9 3 9 6 9 7 7 0 7 3 7 4 7 9 0 0 0 2 0 4 0 6 0 9 4 0 4 2 4 6 4 7 4 9 9 7 4 4 9 0 0 9 6 0 0 4 9 0 7 หรือจะจับคู่ซื้อตรงนี้นะ 7007 7997 4997 4774 เนาะ ลาวสามัคคีลาวเฉพาะกิจนี่เลขจะมาคล้ายๆกันเด้อเอาไปรวมซื้อกับลาวพัฒนาได้นะอี4ตัวนี้นะ เมื่อคืนนี้ลาวเฉพาะกิจที่เราให้มาเข้า3ตัวตรงๆลาวสามัคคีเลย773กับ73เนาะ ก็จับเอา4ตัวนี้แหละไปซื้อลาวพัฒนาเด้อเราก็ไม่แน่ใจว่าเฉพาะกิจมันจะไป เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อีกหรือเปล่าวันนี้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ ทั้ง3แนวทางนะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะ เราทำไว้ทั้งหมด5แนวทางนะมันมีลาวพัฒนาลาวเฉพาะกิจลาวสามัคคี ลาว VIP สามัคคี VIP นะ มันชอบสลับกันเนี่ยลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนี่เขาชอบไปเข้า ลาวพัฒนาก็จับเอานี่แหละ 3-4 ตัวนี่แหละไปซื้อลาวพัฒนาได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ปากเกร็ดฝนตกที่ไหนตกมั่งเนี่ย